Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าว ประเสริฐ
Well, we hope that you and your family are doing well.
ก็หวังว่าทั้งคุณและครอบครัวสบายดีนะครับ
We hope that the Word of God is empowering your life.
เราหวังว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นสิ่งที่คอยเสริมกำลังให้ชีวิตของคุณมีความเข้มแข็งอยู่เสมอ
And we hope that you're walking in the truth of God's Word every day.
และเราก็หวังว่าคุณเองดำเนินชีวิตด้วยความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าทุกๆวัน
We want to invite you to our upcoming Radiate Seminar in Bangkok.
เราอยากจะขอเชิญชวนทุกๆท่านเลยนะครับที่จะให้มาร่วมในงานสัมมนากระจ่างด้วยกันซึ่งเราจะจัดขึ้นที่กรุงเทพ
It'll be on the 4th of May this year.
ในวันที่ 4 พฤษภาคมปีนี้นะครับ
We want the believers to gather together and just have a wonderful time in the presence of God and the Word of God.
เราอยากจะเห็นผู้เชื่อทั้งหลายนั้นได้เข้ามารวมตัวกันในงานสัมมนาตรงนี้เพื่อที่เราเองจะได้นมัสการพระเจ้าแล้วก็รับฟังถ้อยคำของพระองค์ร่วมกัน
And our purpose is to see the gospel with great clarity.
และจุดประสงค์ของเราในการจัดงานสัมมนาในครั้งนี้ก็คือเพื่อที่จะช่วยให้เราทุกคนได้เห็นความจริงของข่าวประเสริฐอย่างชัดเจน
So our heart can see what God has for us.
และหัวใจของเราจะได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา
And when our heart sees, our faith will come alive.
และเมื่อเราเห็นจากใจของเราแล้วเราก็จะเห็นว่าความเชื่อที่อยู่ในใจเราก็สามารถจะมีชีวิตแล้วก็ทำงานอย่างเกิดผลได้
And then we will see with our eyes what God has said in His Word.
แล้วหลังจากนั้นเราจะได้เห็นสิ่งที่พระเจ้าได้พูดเอาไว้ในถ้อยคำของพระองค์เนี่ยปรากฏออกมาและเราจะเห็นได้ด้วยตาของเราเลย
So registration link will be under this video.
คือภายใต้วิดีโอนี้เราก็จะมีลิงก์สำหรับการลงทะเบียนด้วยนะครับ
We hope to see you there.
เราก็หวังว่าจะมีโอกาสได้พบกับทุกๆคนที่นั่น
So this morning's scripture is from Hebrews 13:18.
ข้อพระคัมภีร์ประจำในเช้าวันนี้อยู่ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 18
Hebrews 13:18.
ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 18
Paul writes, "Pray for us, for we are confident that we have a good conscience in all things, desiring to live honorably."
ให้อธิษฐานเผื่อเราเพราะเราแน่ใจว่าเรามีใจที่บริสุทธิ์คือเราอยากจะทำตัวดีในทุกเรื่องตลอดเวลา
This is the way God desires for us to live.
เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่พระเจ้าได้ทรงออกแบบเอาไว้สำหรับการดำเนินชีวิตของเรา
That we live with a good conscience.
อยากจะให้เราดำเนินชีวิตด้วยการมีจิตสำนึกที่ดีอยู่ เสมอ
That we are people of honesty and integrity.
และเราก็เป็นคนที่มีความเที่ยงตรงมีความซื่อสัตย์
That we are not double-faced people.
เราไม่ได้เป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก
This is God's will for all of us.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับเราทุกๆคน
And the second part is where I want to emphasize this morning.
แล้ว ในส่วนที่2ของในส่วนท้ายของข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยคือตอนที่ผมอยากจะเน้นถึงในเช้าวันนี้
In all things, desiring to live honorably.
คือเราอยากจะทำตัวดีในทุกเรื่องตลอดเวลาหรือว่าคือดำเนินชีวิต อย่างมีเกียรติเสมอ
One of the things that we have to understand about the kingdom of darkness
อย่างหนึ่งที่เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับอาณาจักรของความมืดก็คือ
is there's no honor.
ในนั้นน่ะมันจะไม่มีการแบบเรียกว่าให้เกียรติกัน
The devil, who used to be Lucifer,
เพราะมารเนี่ยก่อนหน้านี้มันเคยเป็นลูซิเฟอร์มาก่อน
he wanted to take the honor of God for himself.
มันต้องการที่จะเอาเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของตัวมัน เอง
He wanted to take the place of God.
มันต้องการที่จะมาแทนที่พระเจ้า
Instead of honoring God as his creator,
แทนที่มันจะให้เกียรติพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง
he literally wanted to steal that honor.
มันต้องการที่จะขโมยเกียรตินี้ไปจาก พระเจ้า
And by doing that, he dishonored God.
แล้วด้วยการทำแบบนี้เท่ากับมันกำลังไม่ให้เกียรติพระเจ้าอยู่
And so Satan, the leader of this kingdom of darkness,
ซาตานซึ่งเป็นผู้นำของอาณาจักรแห่งความมืดนี้
is a spiritual master with no honor at all.
ก็ถือว่าเป็นวิญญาณของการที่เรียกว่าไม่มีการให้เกียรติกันเลย
And when man fell in sin and then became part of the kingdom of darkness,
แล้วเมื่อมนุษย์เองได้ล้มลงในความบาปก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยตกไปอยู่ภายใต้อาณาจักรแห่งความมืด
the sin nature brought dishonor into the lives of people.
ลักษณะของความบาปนั้นก็ได้นำการไม่ให้เกียรติกันนั้นเข้ามาอยู่ในชีวิตของผู้คน
And today it's spread all over the world,
และในทุกวันนี้สิ่งนี้มันก็แพร่กระจายออกไปทั่วหมดเลย
in every arena of society.
ในทุกๆด้านของสังคมเลยด้วยซ้ำ
And it's become a problem. I'm not just talking about in the Christian life, but in every arena of life in the world.
ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดถึงเฉพาะในสังคมของคริสเตียนเท่านั้นแต่ผมพูดถึงว่าปัญหาเรื่องการไม่ให้เกียรติกันมันเกิดขึ้นมันลามไปทั่วโลกของเราเลย
Even in simple things like this,
แม้แต่ในเรื่องง่ายๆแบบนี้
we don't honor public property.
เราเองไม่ได้ให้เกียรติกับทรัพย์สินของทางประเทศนั้นหรือว่าของที่มันเป็นสาธารณะ
We destroy public property. We don't help take care of public property.
บางครั้งเราใช้แล้วเราก็ทำลายทรัพย์สินของประเทศทรัพย์สินที่เป็นของสาธารณะเราใช้แล้วเราไม่ได้ช่วยกันดูแลรักษาให้ดีเลย
If it is our own, we protect it, we take care of it.
แต่ถ้าเป็นของส่วนตัวของเราเราก็คอยดูแลเราก็คอยปกป้องไว้อย่าง ดี
But if it's public property, we don't honor it, we don't mind destroying it.
แต่ถ้าเป็นเหมือนกับทรัพย์สินของสาธารณะเนี่ยเราก็ใช้แล้วไม่ได้สนใจไม่ได้ช่วยกันดูแลบางครั้งเราทำลายเลยด้วยซ้ำ
And that's just one example of dishonor that is ingrained in society today.
และตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการที่สังคมในทุกวันนี้ไม่มีการให้เกียรติกับอะไร เลย
And that is a very ungodly thing.
แล้วถือว่ามันเป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่ตรงกันกับแนวทางของพระเจ้า
And here the scripture teaches us
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้พระคัมภีร์สอนเรา ว่า
that we must always desire to live honorably.
เราเองจำเป็นจะต้องมีความอยากจะทำตัวดีในทุกเรื่องตลอดเวลา
Honor is a godly thing.
เพราะว่าการให้เกียรติกับสิ่งต่างๆนั้นถือว่าเป็น สิ่งที่มาจาก พระเจ้า
Did you know that the more you know God
ยิ่งคุณรู้จักพระเจ้ามาก ขึ้น
and the more you grow in the Word of God,
แล้วคุณเองเติบโตเข้าใจในถ้อยคำของพระเจ้ามากขึ้น
the more you will want to live honorably?
คุณเองก็อยากจะดำเนินชีวิตด้วยการให้เกียรติกับสิ่งต่างๆคุณให้เกียรติกับสิ่งต่างๆของ
You honor the things of God.
พระเจ้า
You honor other people.
คุณให้เกียรติต่อผู้อื่น
You honor righteousness.
คุณให้เกียรติกับความชอบธรรม
You honor marriage.
คุณให้เกียรติกับชีวิตคู่
You honor relationships.
คุณให้เกียรติกับความสัมพันธ์
You honor the call of God.
แล้วคุณเองก็ให้เกียรติต่อการทรงเรียกของพระเจ้า
You honor the church of Jesus Christ.
คุณให้เกียรติกับคริสตจักรของพระเยซู คริสต์
You honor the leaders God has put above you.
คุณให้เกียรติกับผู้นำที่พระเจ้าได้ให้เขาคอยดูแลชีวิตของ คุณ
When we allow dishonor to rule our hearts,
เมื่อเราปล่อยให้การไม่ให้เกียรติกันตรงนี้เนี่ยเข้ามาครอบงำอยู่เหนือจิตใจของเรา
we take ourselves further and further from the plan of God.
เรากำลังทำให้ตัวเราเองเนี่ยดำเนินชีวิตออกห่างไกลจากแผนการของ พระเจ้า
Because the plan that God has for us,
เพราะแผนการที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้ให้เรานั้น
has to be followed in His way.
เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำตามวิธีของพระองค์ด้วย
And honor is the way of God.
แล้วการให้เกียรติกับสิ่งต่างๆก็ถือว่าเป็นแนวทางของพระเจ้า
Even in the ministry,
แม้แต่ในภารกิจรับใช้
when people believe in our ministry and they financially support the ministry,
เมื่อผู้คนเนี่ยให้ความเชื่อถือกับภารกิจรับใช้แห่งนั้นเขาให้การสนับสนุนทางด้านการเงิน
We must honor that and use that finances for the work of the gospel.
เราก็ต้องให้เกียรติกับทุกสิ่งทุกอย่างตรงนี้ด้วยและเราก็ต้องใช้ระบบการเงินตรงนั้นเนี่ยเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐหรือเพื่อพันธกิจของพระเจ้าอย่างเที่ยงตรง
When God blesses us with a car, with a house, or with something,
เมื่อพระเจ้าอวยพรเราด้วยรถด้วยบ้านหรือว่าด้วยวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม
we must be thankful, honor that, and take good care of it.
เราจำเป็นต้องขอบคุณพระเจ้าแล้วเราก็ต้องคอยดูแลเราต้องให้เกียรติกับสิ่งเหล่านั้นด้วย
That's why the Bible says
พระคัมภีร์จึงได้สอนเราว่า
that whatever we do,
ทุกอย่างที่เราทำ
do it all to the glory of God.
ให้เราทำด้วยสุดหัวใจของเราเพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้า
Now, that's a huge statement.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นประโยคที่มีความหมายมากๆเลย
It says, whatever we do,
คือทุกอย่างที่เราทำ
do it all to the glory of God.
เราต้องทำด้วยสุดหัวใจและคิดว่านี่คือการที่เราถวายเกียรติแด่พระเจ้า
And I promise you,
และผมก็อยากจะบอกกับคุณว่า
through your relationship with God, if you develop that heart of honor,
ผ่านทางความสัมพันธ์ที่คุณมีกับพระเจ้าถ้าคุณเองเนี่ยพัฒนาหัวใจในเรื่องของการให้เกียรติกับสิ่งต่างๆที่พระเจ้าให้กับเรา
God will take you to higher places.
พระเจ้าเองก็สามารถจะนำพาชีวิตของคุณให้ก้าวหน้าต่อไป ได้
God will expand your horizon.
และพระเจ้าเองก็จะขยายขอบเขตของคุณออกไปให้กว้างไกลกว่าเดิม ด้วย
God will exalt you. God will give you honor in many places.
พระเจ้าจะยกย่องคุณขึ้นและพระเจ้าเองก็จะให้คุณเองได้รับเกียรติในที่ต่างๆด้วย
Because God exalts people of honor.
เพราะพระเจ้าก็จะยกย่องคนที่ให้เกียรติกับสิ่งต่างๆของพระองค์
And you know One of the reasons why Paul was so effective in ministry
เหตุผลอย่างหนึ่งเลยว่าทำไมเปาโลถึงประสบความสำเร็จอย่างมากมายในการทำงานรับใช้ของเขา
notice one of the keys is right here.
นั่นแหละคือกุญแจอย่างหนึ่งที่เขาได้พูดเอาไว้ในข้อ นี้
He says, in all things I desire to live honorably.
เขาบอกว่าในทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคือข้าพเจ้าเนี่ยมีความตั้งใจเลยว่าอยากจะทำตัวให้ดีในทุกเรื่องหรือว่าดำเนินชีวิตด้วยการให้เกียรติกับสิ่งต่างๆ
I mean, Paul, the things that Paul faced in his ministry,
เรื่องต่างๆมากมายที่เปาโลเขาจะต้องเจอในการทำงานรับ ใช้
he should have been so bitter that he should not honor anybody.
เขาควรจะมีใจขมขื่นและจนที่เขาเองก็ไม่อยากจะให้เกียรติกับใครเลย
Because people didn't honor him.
เพราะว่าผู้คนเองก็ไม่ให้เกียรติเขาเหมือน กัน
He was persecuted.
เขาโดนข่มเหง
He was stoned.
เขาโดนก้อนหินเขวี้ยงจนตาย
I mean, he was opposed
เขาโดนขัดขวาง
while serving God.
ในขณะที่เขารับใช้พระเจ้า นะ
And yet Paul chose the way of honor.
แต่เปาโลเองก็ยังเลือกวิถีทางแห่งการให้เกียรติกัน
He honored God.
เขาให้เกียรติ พระเจ้า
He honored the gospel.
เขาให้เกียรติกับข่าว ประเสริฐ
He honored the work God has given him.
เขาให้เกียรติกับงานที่พระเจ้ามอบหมายให้เขา ทำ
And no wonder God exalted him.
จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพระเจ้าถึงยกย่อง เขา
I mean, God gave him so much influence in the Christian world.
และพระเจ้าเองก็ให้เขามีอิทธิพลอย่างมากมายในโลกของคริสเตียน
God used him to write most of the letters to the churches in the New Testament.
พระเจ้าจึงสามารถใช้เปาโลในการที่จะเขียนจดหมายต่างๆเนี่ยไปถึงคริสตจักรมากมายของพระองค์
Brothers and sisters, let me say this.
พี่น้องทุกคนครับผมเองอยากจะบอกแบบนี้ ว่า
You can find some success by doing things in a dishonorable way.
คุณเองอาจจะพบกับความสำเร็จแหละในขณะที่คุณอาจจะเลือกทำมันด้วยวิธีที่ไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้า
But those kind of success, that kind of success will always come with sorrow.
แต่ความสำเร็จแบบนั้นมันจะเกิดขึ้นกับความเสียใจหรือปัญหาที่ตามมาเสมอ
We must always remember this,
เราจำเป็นจะต้องจดจำตรงนี้ไว้ตลอด
right?
ว่า
God loves all of us,
พระเจ้าจริงๆรักเราทุก คน
but He does not bless everything.
แต่พระเจ้าไม่ได้อวยพรหรือว่าเห็นด้วยกับทุกอย่างที่เราทำ
God cannot bless things that is done out of dishonor.
พระเจ้าไม่สามารถจะอวยพรในสิ่งต่างๆที่ทำแบบไม่ได้ให้เกียรติพระเจ้าได้
God cannot bless things that is done outside of integrity,
หรือพระเจ้าไม่สามารถจะอวยพรการกระทำที่ไม่มีความซื่อสัตย์ ได้
because that would be God compromising His own character.
เพราะถ้าพระเจ้าทำแบบนั้นแสดงว่าพระเจ้าเองก็ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่มีความซื่อสัตย์เลย
So we're surrounded by dishonorable things, dishonorable people every day.
ทุกๆวันเนี่ยเราก็มีชีวิตอยู่กับสิ่งที่มันเรียกว่าไม่มีการให้เกียรติกันไม่มีใครให้เกียรติกัน
But we should never become like them.
แต่เราก็ไม่ควรที่จะเป็นเหมือนเขาไง
We should choose the narrow path,
เราควรที่จะเลือกเดินลงไปในเส้นทางที่มันแคบมันเล็ก หน่อย
the path of honoring God,
ซึ่งเป็นเส้นทางที่เราให้เกียรติพระเจ้าเสมอ
a life of honor.
เป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระองค์
And when we choose that
และเมื่อเราเลือกที่จะเดินในเส้นทางนั้น
we see success God's way.
เราก็จะเห็นความสำเร็จเกิดขึ้นตามวิธีของ พระเจ้า
And you know what? God will always be on our side.
แล้วคุณรู้ไหมว่าพระเจ้าเนี่ยจะคอยเข้าข้างเราเสมอ
God will fight the battles for us.
พระเจ้าจะเป็นผู้ที่ต่อสู้ในสงครามนั้นแทนเราทุกครั้ง
God will give us victory. God will open doors for us.
พระเจ้าจะนำชัยชนะมาให้กับเรา และพระเจ้าก็จะเปิดประตูให้กับเราต่อไป
In the life of dishonor, God cannot support it.
แต่ถ้าเรามีการดำเนินชีวิตโดยที่ไม่ให้เกียรติกับสิ่งต่างๆของพระเจ้า พระเจ้าไม่สามารถสนับสนุนการดำเนินชีวิตแบบนั้นได้
But when we take the path of honor,
แต่ถ้าเรานั้นเลือกที่จะดำเนินชีวิตตามเส้นทางของพระเจ้าคือการให้เกียรติพระองค์
God's blessing is upon that.
เราก็จะเห็นว่าพระพรของพระเจ้าก็จะอยู่ในเส้นทางนั้นอยู่ แล้ว
And we'll see great fruits
เราก็จะได้เห็นผลที่มากมายเกิด ขึ้น
and we'll see lasting fruits.
แล้วเราก็จะได้เห็นผลนั้นที่จะอยู่ยาวนานตลอดไป
Why? Because whatever God blesses
เพราะอะไรก็ตามที่พระเจ้าได้อวยพรไว้ แล้ว
is not temporary, it's permanent.
มันจะไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ชั่วคราว แต่ผลนั้นจะสามารถอยู่ได้ยาวนานตลอดไป
The things that we do with honor
สิ่งต่างๆที่เราทำด้วยการให้เกียรติ พระเจ้า
will last forever.
สิ่งนั้นก็จะอยู่ยาวนานตลอด ไป
The things people do with dishonor
แต่สิ่งต่างๆที่ผู้คนทำแบบไม่ได้ให้เกียรติอะไรพระเจ้าเลย
will fall one day.
สิ่งนั้นเนี่ยวันหนึ่งมันก็ไปไม่รอด
I was so blessed by reading this today,
ผมก็รู้สึกว่าได้รับพระพรมากๆเลยจากการได้อ่านจากข้อนี้
that Paul desired to live honorably in all things.
ว่าเปาโลเองเนี่ยเขามีความปรารถนาที่อยากจะดำเนินชีวิตด้วยการให้เกียรติพระเจ้าในทุกเรื่องในทุกอย่าง
And I'm going to tell you this, it'll not be an easy path
และผมก็อยากจะบอกว่ามันคงไม่ได้เป็นเส้นทางที่จะง่ายเสมอไปหรอก
because the flesh is against it.
เพราะว่าเนื้อหนังเองก็ไม่ได้อยากจะทำแบบ นั้น
And we don't have very many examples of this around us.
และบวกกับการที่เราเองก็ไม่ได้มีแบบอย่างแบบนี้ที่อยู่รอบตัวเราสักเท่าไหร่
But if you choose the Word of God,
แต่ถ้ายังไงก็ตามเราเลือกที่จะทำตามถ้อยคำพระเจ้า
and if you depend on the Holy Spirit,
แล้วเราเลือกที่จะพึ่งพาพระวิญญาณ บริสุทธิ์
and if you have a relationship with God,
แล้วเลือกที่เราเองจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าทุก วัน
you will have the power and the wisdom to live honorably.
คุณก็จะเห็นว่าคุณเองมีทั้งพลังมีทั้งสติปัญญาที่จะดำเนินชีวิตแบบให้เกียรติกับพระเจ้าในทุกๆ เรื่อง
And you know what will happen?
แล้วคุณรู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น กับคุณ
The God kind of fruits will be seen in your life.
ผลอย่างที่พระเจ้าได้สัญญาไว้มันก็จะปรากฏออกมาสู่ชีวิตภายนอกของ คุณด้วย
And God Himself will take you very far.
และพระเจ้าเองนี่แหละที่จะเป็นผู้นำคุณไปให้ไกลที่สุด เลย
So choose what Paul chose,
ดังนั้นอยากจะหนุนใจให้คุณเลือกอย่างที่เปาโล เลือก
to live honorably.
คืออยากจะดำเนินชีวิตให้เกียรติกับพระเจ้าในทุกๆเรื่องจริงๆ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for your word.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
We thank you that by being born again, we have the power to live in a new way.
เราขอบคุณพระองค์ที่ตอนนี้เราบังเกิดใหม่แล้วเราจึงได้มีพลังที่จะดำเนินชีวิตอย่างที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้ได้
Not like the world,
ไม่ใช่ดำเนินชีวิตเหมือนคนในโลก
but like Jesus Christ,
แต่ดำเนินชีวิตเหมือนกับพระเยซู คริสต์
in the power of the Holy Spirit
ในฤทธิเดชของพระวิญญาณ บริสุทธิ์
and by your grace.
และด้วยพระคุณของ พระองค์
We thank you for this day
เราขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้
and for guiding us and leading us.
ที่ พระองค์คอยชี้ทางให้กับเราและนำทางเรา
In Jesus'
ในพระนามพระเยซูเอเมน
Amen. Well, have a wonderful day. We'll see you again.
ขอให้มีวันที่ดีนะครับในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่